สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีไปกับนักรีวิวจาก Power Buy นะครับ วันนี้พบกับผมโทนมงคลธรนะครับ นักรีวิวจากสาขา Big C อุดรนะครับ วันนี้จะพามารีวิวสินค้าเป็น ลำโพงบลูทูธที่มีไซส์เล็กที่สุดของ Marshall ที่เคยมีมา เดี๋ยวจะพามาแกะกล่องนะครับ ด้านในว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวตามมาชมครับ ตามมาดูนะครับว่า ด้านในกล่องนะครับ จะมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็ สินค้าที่เราจะแกะโชว์นะครับ ว่าจะมีขนาดเล็กแค่ไหนครับ สวยงามแค่ไหน นะครับ ตัวนี้จะมีด้วยกันสองสี นะครับ ก็จะมีสีดำแล้วก็สีครีมนะครับ ตัวที่เราโชว์ให้ท่านผู้ชม ชมอยู่นี้ครับ จะโชว์เป็นสีดำนะครับ ด้านในกล่องก็จะมีตัว ลำโพงนะครับ ตัวนี้สุดยอดมากนะครับ สวยงามมากนะครับ สีดำ แล้วก็จะมี คู่มือนะครับ คู่มือ นะครับสองเล่มนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เสริมที่เรียกว่า สายชาร์จนะครับ ตัวนี้สายชาร์จตัวนี้จะเป็น แบบ ยู เอส บี Type C ด้านหน้านะครับก็จะเป็น ตะแกรงนะครับ โลโก้สีทองมีปุ่ม drop ด้านข้างนะครับ ด้านบนขวาตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ วัสดุรอบตัวนะครับ ก็จะเป็นขอบสีดำหนังนะครับ ด้านบนก็จะมีปุ่มบลูทูธนะครับ ช่องไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ช่องบอกสถานะแบตเตอรี่นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมี สายยึดเกี่ยวกระเป๋า แล้วก็แขวนในที่ต่างๆได้นะครับ ตัวนี้มีขนาดเล็กกระทัดรัดมากนะครับ น้ำหนักเพียง สามร้อยสิบห้ากรัมนะครับ แล้วก็ขนาดลำโพงนี้มาด้วยกัน สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้สามารถเปิดต่อเนื่องได้ยาวนานถึง สิบห้า ชั่วโมง นะครับ หรือมีการ ชาร์จไฟแบบเร็ว เดี๋ยวผมจะลองทำการเชื่อมต่อเจ้าลำโพง Marshall รุ่น Willen นะครับ อันนี้ปุ่ม เปิดนะครับ ปุ่ม on นะครับ จะอยู่ตรง ขวาบนนะครับ เรากด ค้างไว้ประมาณ สาม วินาที ก็จะมีไฟ standby ขึ้นมานะครับ สีแดงนะครับ ตรงนี้เราจะเชื่อมต่อกับ โทรศัพท์มือถือเรานะครับ กดค้างไว้ประมาณ สาม วินาที ก็จะมีไฟกระพริบขึ้นด้านบน นะครับ ก็จะ ค้นหา นะครับ เป็น Marshall Willen นะครับ ขึ้นมาปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะค้นหา เพลงนะครับ ทดสอบพลังเสียงของเจ้า Willen นะครับ ว่าเสียงจะเจ๋งแค่ไหนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับสินค้าชิ้นนี้นะครับ สินค้าชิ้นนี้หาซื้อได้แล้วที่ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับทั้งหน้าร้านและออนไลน์นะครับออนไลน์ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พาวเวอร์บาย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทร หนึ่งสามสองสี่ นะครับชอบได้ในคลิงก์เดียว ถ้าชอบคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Power Buy กูรู รู้จริงแล้วใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีไปกับนักรีวิวจาก Power Buy นะครับวันนี้ผมโทมัสธร ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ